เอาละครับอาเธอโอย เอฟ ซี เองทำไรโตนี่ครับแม่อึอยู่เอาละครับนี่แหละครับแม่อาเธอโอยไหลมาทางสะดวกใส่ขวาแล้วมงเช็ดโอ้นี่ครับ headshot แล้วไม่พลาดละเอาละโอ้โหดูการเกี่ยวบอลลงได้สำหรับอาเธอโอยนี่แหละครับพอหนุ่มหน้ามนคนหน้าฮาตีตีอะไรล่ะตีหิดดิเอาละครับไม่ไม่ผ่านแล้วดูครับแม่ใส่ก่อยเข้ากลางมาเกี่ยวบอลไม่สวยไม่ได้แล้วก็สุดท้ายจะโต้กลับซ้ายมีเพื่อนไม่ไหลใส่มาแล้วเสียบอลให้กับอาเธอโอยอาเธอโอยบิดอาเธอโอยไหลทุยเอาละครับแม่ killer pass จังหวะนี้ ไม่ดีครับไม่เข้าใจกันแล้วครับ แล้วทุ่มบอลมาครับสำหรับรองน้ำสีส้มนี่คือ บี แล้วก็ บี แล้วก็ บี แล้วก็ บี เค เอาละครับ บี เค ครับนี่ครับเซตบอลอยู่ เซนเตอร์ ไหลตวัดมาครับทางซ้ายย้อนกลับมาคืนชิบหายแล้วโอ้โหให้เฟือกเพื่อน บี เค โอ้ยโยนกาละไกลเลยโอ้โหประตูยังไม่หลับครับเพราะว่าฉี่ม่วง แม่เหลือจะเชื่อครับสำหรับพวกศัตรูฉี่ม่วงจะง่วงได้ไงแบ่งกูด้วยโอ้โหกูอยากไม่ง่วงเอาละครับเพราะเราฉี่ม่วงมันจะง่วงได้ไงเอาละเว้ยนี่ครับย้อนขยับมาที่อาร์เทโอยครับนี่ครับแม่สำหรับ ขวาคาร์ลอส แล้วก็แบ็กซ้ายได้บอลเอาละเว้ย เจ้านี้ครับมาจตุงจ้องดึงเข้าขวาแล้วก็ดึงเข้าซ้ายโยโยกโยกอยู่ในฝอทุยโอ้โหทำออกไปเองแล้วหลุดออกข้างไปฮะ เอาละครับไหลเข้ามาในแล้วก็แต่งบอลแล้วก็ไหลมาโอ้โหให้กุญแจมอไซค์พร้อมเอียก เอ บี เอส ทำงานครับทำชิงหนึ่งสองสวยเหลือเกินครับสำหรับอาร์เทโอย บี เค โต้ บี เค กระชากเจอด่านสามฟาวโอเคไม่ได้เจตนาแล้วครับ โอ้มีความเร็วครับพวกเขานี่ครับแม่ตัวนี้ไม่ธรรมดานี่แหละครับของดีจากซิลินทรเอาละครับนี่แก๊งเดียวกันพี่เห็นพี่อย่างนี้พี่อยู่ซิลินทรนะเออสมัยก่อนล่ะแต่พี่ไม่ได้เรียนนะ พี่ไปขับรถ โอ้ แล้วที่พี่ออกมาเพราะอะไรรู้ไหมครับโค้งอันตรายพี่พานักเรียนกับครูขับตรง เออก็บอกเขาบอกไงนี่โค้งอันตรายกูไม่ไปหรอกกูขับตรงดิเออชิบหายเอาละครับเหลือจะเชื่อใครจะไปเชื่อล่ะโค้งอันตรายกูไปทำไมมันอันตรายโค้งเนาะเออกูขับตรงดิชิบหายเอาละครับบิดเข้ามาดึงเข้าซ้ายย้ายต่อแล้วก็ใส่ซ้ายเรียบอู้เจ้าเก้าเซฟไม่ได้ โอ้ยังอยู่ เอาละครับแม่จ๊ะมาอีกทีจังหวะนี้บอลเข้ามาตรงกลางเอาละครับอาร์เทโอยบิดมายังไม่ผ่านเอเอาแล้วเว้ยนี่ครับมาบิดเข้าซ้าย บีเคเสียบอลมาครับนี่ทางสะดวกแล้วแหวนมาแหวนไหลหลังมาตั้ม เออดีนะกูสอนมาแต่เด็ก เออก็ยังชั่ว นี่ครับแม่สอนมาแล้วจะติดตัวมานี่ครับพอโตมาแล้วมันก็จะอยู่ติดตัวของเราเลยครับสำหรับผู้รักษาประตู สอนยังไงในตอนเด็กครับแม่เทคนิคจะอยู่ในรูปแบบนั้นครับเพราะว่าทำวิจัยมาแล้วเอาละครับนี่แหละครับมาเดินขยับขับเคลื่อนแล้วสุดเส้นแหวนมาแม่ไม่ผ่านนี่ครับโอ้โหไม่ให้เธอไปตัวประกบแม่ไม่ผ่านครับเจ้านี้แล้วสุดท้ายหลุดออกหลังไปเลยครับเตะแบ็คเข้ามาครับ บี เค เอาเลยครับ แล้วเตะยกยาวมาครับแม่จังหวะนี้โอ้โหคาร์ลอสนี่ดักเกมได้สุดสวยเอาละครับเทิร์นสวยทำชิงหนึ่งสองมาตวัดเข้าในไปแล้วแล้วก็เข้ามือของเจ้าก้าวผู้พอรสปตนี่ครับลูกทนายแอกเอาละครับนี่ครับลงเลือกตั้งด้วยครับเบอร์ห้าในเขตนี้นะอ่าใครชอบเบอร์สองก็สิทธิ์เก่าครับพี่ฮัททนายฮัท แดงบรรทัดฝากด้วยส่วนผมจะเลือกนี่ครับสายเลือดใหม่ๆ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ช่วยนายกตุ๋ยแล้วปีนี้มาช่วยพี่แอกแล้วด้วยครับนี่ครับเบอร์สอง ฮะ เบอร์เจ็ดยับแล้วก็โอ้โหปัดออกมาได้กูเลยจะเชื่อเอาละครับไปควักมาแล้วเข้าทางของทีมงานล่องน้ำสีเหลือง ปล่อยมาเอ้ยหลอกสวย เอาละครับนี่ครับมายังไง โอ้แล้วตวัดบอลเข้ากลางมาครับโอ้โหทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันเพโพพะยังอยู่ แล้วก็โตเกียวมาแล้วโตเกียวโตเกียวเซ็นได้ไหม โตเกียวก็ควักเบอร์สองเอ้ยไปอุดหนุนด้วยโตเกียว วันนั้นเนี่ยไปกับโตเกียวเนี่ย โอ้โหเขามาเล่าให้โตเกียวฟังกันดิ ผู้หญิงอ่ะโดน โดนแทงครับโอ้โห โดนผู้ชายแทงหกเจ็ดคนครับรอดมาได้เล่าให้โตเกียวฟังครับ โอ้โห รอดมาได้เฉยทำไมถึงรอดครับโอ้โหหกเจ็ดแผลโดนแทงยับ โอ้โหไม่มีใครช่วยเลยครับผู้ชายอยู่ตรงนั้นไม่มีใครช่วย โอ้ทำไมถึงรอดครับโอ้ มาเล่าให้ผมเนี่ยให้โตเกียวฟังบอกว่าออกไปเขย่าออกสิบเอ็ดนะดิ โอ้รอดมาได้อะไปออกสิบเอ็ดเลยรอดเฉยแล้วครับโอ้โหโดนแทงยับ โอ้ไม่มีใครช่วยที่ไหนได้สุดท้ายเล่นไฮโลไอ้ชิบหาย เฮ้ย เอาเลยครับเดินทางกันต่อไป ยังไง อาทิตย์นี้ มามีภาคบอลที่อุดีราชธานนท์ไม่รู้จะไปปะ แหม เอาเลยครับแม่ยังไงครับบิดเขาดึงเรื่องเข้าขวา เตะบอลศิษย์เก่าก่อนแล้วกันเอาเลยครับแล้วก็หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าดีนะไม่เชื่อกูพอพี่โกหก ยังไงครับ บิดเข้าในใส่ซ้าย โอ้โหปั่นออกมาได้ลูกนี้ยังเหนียวเหนียวเหมือนตะเป้แก๊งเดียวกันน้ำไม่อาบโอ้โห เอาแล้วเว้ยเหลือจะเชื่ออาบแล้วแต่อาบทุกวันพระเอาแล้วเว้ยนี่ครับอย่าไปบอกใครลิงเข้าซ้ายบีเคไหลต่อมาลูกนี้ยังไม่ผ่านนี่ครับคาร์ลอสเบอร์แบ็คขวาแล้วก็เคลียร์บอลนี่ครับแม่จิ้มบอลออกข้างเลยครับ เอาเลยครับจะถึงช่อง นี่ครับเราเดินทางมาถึงช่วงคู่ที่ท้าย นะครับต้องบอกเลยครับ ได้บอลอยู่นี่ครับตวัดแล้วดึงไหลเข้าในแล้วนี่ครับจังหวะสุดท้ายแงนตั้ม ตั้มตั้ม ยังไม่อยู่ครับเอาแล้วไว้ซ้ายทางสะดวกแล้วคิรพาสให้สวยนี่ครับมาแล้วโอ้โห ไม่เข้าใจกันแล้วครับ โอ้ยนี่มันหน้าตาเหมือนไอ้บัสชิบหายเลยว่ะ โคตรเหมือนเลยครับโอ้โห ไอ้ปิ้นไอ้ปิ้นแม่งไม่เหมือนไอ้นี่เหมือนกว่า โอ้โหเอาเลยครับมากูคิดว่าไอ้บัส โอ้ไปมาไปมานี่ญาติเดียวญาติกันด้วยนะ โอ้โหพี่สาวนี่ไปได้ ร่วมร่วมพัฒนา นี่ครับอ่า แล้วสั้นๆมา เอาเลยครับมา แล้วว่ายังไงครับ สั้นๆต่อหนึ่งสองได้บิดกระชากลากเข้าไปเอาเลยครับมาลูกนี้สุดท้ายเอียก ใครจะได้ใครจะโมใครจะจ้า แล้วก็เป็นลูกเตะคอนเน่ อ๋อคอนเนอร์โอเค ไอดาไอดามายังวะไอดาโรงพยาบาล โอ้โหกูกูเห็นบอสกินกูคิดถึงก๋วยเตี๋ยวตะแขกเลยว่ะ บอสถ้วยหนึ่งเด้อบอสก๋วยเตี๋ยวตะแขก เอาละครับวันนี้ลุยกันใส่ขวาไอ้คานบาซบ ไอ้คานเนี่ยละคนโอ้โห เฮ้ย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 อย่าไปถ่ายรูปมากอิจฉา โอ้อิจฉาเว้ย เออเฮ้ยเมื่อวานมาใครวะ เมื่อวานมาใคร อ๋อคนนี้อ๋ออ๋อ อ๋อเมื่อวานไม่ได้มาอ๋อขอโทษผิดคน <laughs> แหมกูเห็นคนมีคู่แล้วกูอิจฉา เออ ใช่ไหมครับพี่น็อตครับ พี่น็อตไฟฟ้าปราสาทนะครับ นี่ที่ปราสาทก็โรงเรียนอมรินทร์ครับอำเภอโคกยางนะเดี๋ยวไปเจอกันได้ฟุตบอลสิบหกปีครับ นี่สนามสวยมากฮะฟุตบอลตก ขอมีบอลไหมสนามหนึ่งขอบอลหน่อยครับอ่ารอสักครู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่วินเก็บให้ครับ เอ้ยเบอร์ห้าสิบห้า เอ็งรู้จักไอ้บัสไหม ไอ้บัสไอ้ปิ้นอ่ะ มึงเขาทักมึงไหมว่าหน้าตาเหมือน มึงมึงเหมือน มึงเหมือนกันเลยเหมือนไอ้บัสอ่ะ เออเอ้ยแต่มึงหน้าตาเหมือนไอ้นี่ที่เรียนราชวินิตมัธยมโอ้บางเขนนะ นี่เพิ่งย้ายมาใหม่เว้ยหน้าตาคล้ายกันเว้ย เอออ่ะ ยังไง บิดเข้าในไหลต่อ แล้วกาเกาะและโยงก็มีฟุตบอลสี่สิบบวก นี่ครับต้นเลย โอ้เงินรางวัลเยอะนะ สามหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมื่นเลยครับ ที่กาเกาะและโยง อยากส่งว่ะแต่ เรียบร้อย บี เค เอาเลยครับ วันนี้เรามีรอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบหนึ่งทุ่มประชาสัมพันธ์ด้วย อ่า รอบหนึ่งทุ่มครับไปติดต่อรับน้ำรับเยี่ยมได้ครับเดี๋ยวเราลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งนะครับส่วนสนามนี้จะเป็นลูกค้า ประจำครับนี่ครับทีมงานทางด้านโรงพยาบาลแล้วก็พี่น็อตไฟฟ้า นะครับแล้วก็นี่ครับสวคศิษย์เก่ารุ่นแปดเก้า นะครับจะฟิวชั่นกันนะนี่ครับ สนามที่สองอ่าส่วนสนามที่หนึ่งนะครับทีม ที่มาแล้วครับสำหรับฟุตบอลรอบ หนึ่งทุ่มหรือว่า สิบเก้านาฬิกา ไปรับน้ำรายงานตัวได้เลยนะครับ อยู่กับผู้บรรยายจากบางแปะส่วนเราก็จะไปอีกสามทุ่มครับรอบสามทุ่ม เอาเลยครับ สั้นๆมาพ่อแม่พี่น้อง แล้วว่ายังไงฮะ ขยับกับเคลื่อนมาต่อ ดูครับหนีมาได้ แล้วก็ ยังไงย้อนขยับกลับมาคืน แปะบอลกลับมาต่อ มองเพื่อนแล้วเปิดหูดูน้ำหนักบอลแล้วแม่นด้วยเอาละครับเกี่ยวบอลจังหวะแรกดีไหลเข้ากลางมานี่แหละครับทีมงานทางด้านอาราเทโอยอาราเทโอยแล้วก็ลูกนี้โดนยาวเซาหลินครับโอ้โหแม่งสูงยาวเขาดีโอ้ยพ่อมันตัวเล็กเล็กโอ้โหดูครับแม่ทุกวันนี้กินนมผสมสูตรหกสิบหก สิบหก หกแล้วก็แม่งโคตรสูงเลยว่ะนี่ครับสมัยเราแม่งตัวเตี้ยไหมนี่ครับทุกวันนี้ วิทยาศาสตร์การกีฬานี่มีสิ่งมีส่วนสำคัญเลยฮะ ดูครับทุกวันนี้สูงเลยครับร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปครับแน่นอนเลย ช่วงมหนึ่งมสองก็อัดเลยครับนม นมจากเต้านี้อัดยิ่งดี เออ เอาละครับทุ่มแปะบอลต่อ ย้อนกลับมาคืนนี่ครับมาแบ็คขวายาวเซาหลิน โอ้โหแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามที่สองครับ